ค่ะ ก็ได้ยอดมะกอกนะคะ วันนี้ยายเก็บยอดมะกอกกลับไปไว้เก็บไปกินนะคะ เก็บไว้กินยอดนะคะ รสชาตินะคะ คนไหนที่ไม่เคยมะกอกที่เรากินลูกมันนะคะ ที่เอา ใส่ตำบักหุ่งใส่แจ่วใส่อะไรนี่แหละค่ะ แต่ต้นที่บ้านของดิฉันก็ไม่ได้ให้ขึ้นใหญ่นะคะก็ไว้สำหรับกินยอดนะคะแต่ก่อนดิฉันก็ไม่เคยกินนะคะ แต่พอกินก็โอ้รู้สึกอร่อยนะคะ มันเป็นรส พิเศษมากนะคะค่ะ มันเป็นเปรี้ยวๆออกเปรี้ยวๆนิดหน่อย แล้วก็ฝาดนิดๆนะคะ ไม่เปรี้ยวมาก ไม่ฝาดมาก ฝาดนิดๆหน่อยๆออกรสพอออกรสชาตินะคะ คือ ดิฉันก็เรียกว่าส้มปุยรวยนะคะส้มปุยรวยนะก็คือพอดีนะคะคำว่าปุยรวยเนี่ยโอ้โหปุยรวยก็พอดีเลย พอดีคือนัว ถ้าอาหารก็นัวนะอะไรก็ ถ้าสมปุยรวยก็คือสมพอดีนะ และที่วันนี้ภูมิใจมากเลยนะคะที่ ตัวเองนะคะไม่ได้ถางหญ้าด้วยจอบเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้ใช้จอบเลยเพราะว่ากลัวต้นไม้จะ มันจะถูกต้นไม้นะ วันนี้ก็ดิฉันก็ต้นมะลินะคะ ตรงนั้น ต้นมะลิลานะคะ ก็ดิฉันก็แห้งมากนะ สำหรับต้นพริกตอนแรกก็ พอถอนหญ้าออกมันก็ กระทบกระเทือนรากนะก็เลย เอาดินมาถมแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าไปนะคะปรากฏว่า ใบ รู้สึกชื้นขึ้นมาเลยนะคะ ดิฉันก็รู้สึกดีใจมากนะคะได้พริกแล้วนะคะเห็นไหมคะพริกก็เป็นเครื่องปรุงอาหารที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะถ้าไม่มีพริกก็ไม่อร่อยใช่ไหมคะ พริกนะคะเขาบอกว่ากินพริกเนี่ยค่ะต้องกินตอนเม็ดสดๆนะคะเม็ดสีเขียวนะคะกินเม็ดสีเขียวจะไม่เร่าร้อนจะไม่ ฉุนเฉียวนะคะจะ ถึงแม้จะเผ็ดแต่ว่าก็เผ็ดพอดีนะคะเผ็ดกลมกล่อม อารมณ์เย็นนะคะ กินพริกเขียวนะคะเขาบอกให้กินพริกเขียวพริกแดงกินจะฉุนเฉียวอารมณ์ร้อนนะคะแล้วมันก็จะร้อนในร่างกายของเราก็จะรุ่มร้อนนะคะแต่พริกเขียวนี่กินก็จะสดชื่นนะคะกินก็จะมีพลังนะคะ เผ็ดแต่ว่า ก็ มีส่วน ย่อยอาหารได้ดีด้วยนะคะอันนี้ท่านดิฉันก็ได้ยิน คุณลุงลุมไม้ล่มนะคะท่านพูดนะแต่ขออภัยที่เอ่ยชื่อท่านนะดิฉันก็ไม่เคยได้ยินนะคะว่าต้องกินพริกเขียวแต่ก่อนก็เลือกกินแต่สีแดงๆนะคะตอนนี้ก็เลือกกินสีเขียวนะคะแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะแต่ว่าเขาบอกว่ากินพริกเขียวจะไม่รุ่มร้อนจะไม่ฉุนเฉียวอารมณ์ดีนะคะร่างกายของเราก็จะไม่ร้อนนะดิฉันก็ได้พริกมาต้นหนึ่งแล้วสบายกระเป๋าไปเลยนะคะทีนี้ไม่ต้องวิ่งลงตลาดแล้วนะคะ ใส่พริกแค่นะคะพริกแค่ลูกเดียวก็ต้องไปตลาดแต่ตอนนี้ไม่ต้องไปแล้วนะคะค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ